One, two, three, come on!
Come on, come on.
Fat.
I think this one is young boy, darling.
Really?
Yeah. Very beautiful. Go up. So you have go up there. Go up first.
ว่าถ่ายทำไม He very small he kid. He kid huh? Baby.
Oh, okay. I can't see from here.
Uh-huh. Careful, so you have come on.
Okay.
She she's maybe she afraid that
Yeah.
Yes, she thinks she you want to take kids away.
哎，我就不。什么我听这个叫来跑。我去那边来什么我就干。
哎，怎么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 
嗯。
什么我这个就。
พลาพลา
ลิงลิง mango monkey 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 ขาแล้วบ่ใช่มโหไง เขาบอกห้ามมาสนใจไง เออเขาแล้วแต่ เอ้ยเขาจีแล้วสิ
他比高的跑了个。
ลิงลิง mango monkey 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 ขา แล้วบ่ใช่มโหไง เขาบอกห้ามมาสนใจไง เออเขาแล้วแต่เอ้ยเขาจีแล้วสิ
他比高的跑了个。
อายุซากายุซาชีโดกะกุมีเรอาเชโมฮอจังไง
怎么我想啊，不咋。
那不，哎呦，我那可见那，我特的嘛。
Are you okay?
我还没有阿妈的呀，去买来当。
กวาดใบไม้แล้วก็ดูแล ดูแล ผู้คนที่มาที่นี่อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เขาให้เท่าไหร่นะหกพัน หกพันต่อเดือน
หกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อย ทำทุกวันเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ ที่นี่มีบ่อปลาอะไรนะถ้ำปลาเหรอ
ครับ
อยู่ไปทางไหน
อันนี้เหรอครับ
อ๋อข้างล่างเนี่ยใช่ไหมที่เนี่ยถ้าที่นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าถ้ำบ่อปลาเนี่ย
ครับ
อืมมีแต่ปลาดุกตัวใหญ่ๆนี่ อยู่ลงตรงนี้แล้วถ่ายลงไปยังเห็นเลยนะ
อันนู้นถ้ำเสาหินนู่น วันนั้นมีคนตายตรงนั้นครับ มีแหอยู่ที่นั้นด้วย
ลิงไปแห่ไปอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ
เหรอ
ลิงไม่ไม่ไปทางนู้นมามาทางนี้
อ๋อ แล้วทางนู้นอ่ะลิงมีไหมทางนู้นอ่ะ ทางสูงๆนู้นอ่ะมีลิงไหม
อ๋อมีลิงเยอะครับ
อ๋อ มีลิงเยอะเลย เนี่ยถ้าแขกคนไหนที่มาที่นี่ถ้าเกิดเราไม่บอกเขาเอาโทรศัพท์ถือไว้มันก็แย่งโทรศัพท์เลย
ใช่ครับ
你妈哪里到啊？
这个简单。
ข้างในเข้าไปได้ไหมในในถ้ำตรงนี้ข้ามไปได้เนาะ
咱 们就没，
Oh, nice view, you can see
他讲那么大年 跑步不嘛了？
far away here.
ตรงนู้นไม่ไม่ไม่มีใครอยู่ขึ้นได้นะครับ
ตรงไหนนะ เออ เหวนู่นน่ะเหรอ
ต้องเข้า
我มา给咱养。
ต้องเข้าไปในถ้ำครับ
ถ้ำอะไรนะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ถ้ำบ่อปลา
อ๋อเหรอ
บ่อปลา
ตรงนั้นถ้ำบ่อปลา
โอ้บาดุกยาย ยืดยืดยืด
那吃了那就没了，这面那就啊。
ต่ำ ตายเลย
那小子那个么？
ที่นู่นแสงทรายอยู่ที่ ป้า แสงทราย
อะไรนะ